สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Eluforex นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวมโบรกเกอร์ในตลาด Forex ต่างๆ เอาไว้มากมาย รวมไปถึงข่าวสารดีๆ ให้คุณได้ติดตามนะคะ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปตัวนี้เลยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ไวรัส corona หรือที่เรียกว่า COVID-19 นะคะ ตรงนี้ก็ระบาดไปทั่วเกือบทุกประเทศเลยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งสร้างความเสียหายในหลายๆด้านนะคะ ผู้คนก็ตกงานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เศรษฐกิจก็มีการหยุดชะงักนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่เศรษฐกิจในประเทศเท่านั้น ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอีกด้วยนะคะ ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี้ยสูงกว่าโรคระบาดอื่นๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะการระบาดของเชื้อไวรัส corona นี้นะคะ นอกจากสร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยังมาพร้อมกับรายได้ที่ลดลงของผู้ประกอบการในด้านต่างๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ห้า ธุรกิจที่น่าทำนะคะ หลังจากไวรัส corona หรือว่า COVID-19 เนี่ยระบาดนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจและก็น่าทำบ้างนะคะ มาดูกันเลยในส่วนของธุรกิจแรกตรงนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจที่เกี่ยวกับการวางแผนการเงินและก็การลงทุนค่ะ ซึ่งคนรุ่นใหม่นะคะ ก็เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับการวางแผนการเงินก็การลงทุนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ มักที่จะศึกษานะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงินต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือว่าการเทรด Forex ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็สังเกตได้จากร้านขายหนังสือชั้นนำนะคะ ซึ่งหนังสือที่ขายดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนค่ะและแน่นอนเลยนะคะว่าช่วงไวรัส corona ที่กำลังระบาดอยู่แบบนี้เนี่ยอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือว่าการเป็นเทรดเดอร์นะคะ ก็ดูเป็นอาชีพที่น่าสนใจ เพราะไม่ต้องออกไปเจอผู้คนข้างนอกนะคะ ก็สามารถที่จะทำเงินได้ที่บ้านค่ะสองนะคะ ธุรกิจที่น่าทำก็คงเป็นธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตถือได้ว่าเป็นโอกาสสำหรับยุคนี้เลยจริงๆนะคะ แม้ไม่มีทุนก็สามารถที่จะทำเงินได้นะคะ หากเราเนี่ยรู้จักใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์นะคะ เช่นการขายของออนไลน์หรือว่าการทำคอนเทนต์สื่อมีเดียต่างๆนะคะ ซึ่งอาชีพเหล่านี้เนี่ยล้วนที่จะทำเงินได้ดีนะคะ แล้วก็สร้างกำไรได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ยิ่งเรานะคะเข้าใจแล้วก็รู้ถึงเทคโนโลยีมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งได้เปรียบกว่าคนอื่นๆค่ะ แล้วก็การที่มีสิ่งต่างๆนะคะ ถูกเชื่อมโยงเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้เรานะคะสามารถที่จะสั่งสินค้าออนไลน์ได้โดยไม่จำเป็นที่ต้องออกจากบ้านเลยทีเดียว และก็ในสถานการณ์ไวรัสระบาดแบบนี้นะคะ การขายออนไลน์จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ธุรกิจที่สามนะคะก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ยิ่งช่วงไวรัสโควิดที่กำลังระบาดอยู่แบบนี้นะคะ ก็คงไม่มีใครที่ไม่นึกถึงสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ยิ่งเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็มีโอกาสรอดจากการแพร่เชื้อมากขึ้นเท่านั้น และเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์ที่เกี่ยวกับสุขภาพก็ค่อนข้างที่จะมาแรงและเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากการดูแลร่างกายและการออกกำลังกายแล้วนะคะ การเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพก็สำคัญเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรนเนอร์สอนออกกำลังกาย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอาหารคลีนนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ ที่ผู้บริโภคนะคะ มักจะเลือกทานเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพมีความน่าสนใจนะคะ เพราะถึงยังไงเทรนด์รักสุขภาพก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ธุรกิจที่น่าทำสี่นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับโลจิสติกนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ เช่นการส่งสินค้านะคะ อาหารหรือว่าเอกสาร เพราะเนื่องจากปัจจุบันนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยมักต้องการความสะดวกสบายและก็ความรวดเร็วค่ะ เช่นนะคะ กลุ่มพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานออฟฟิศเนี่ยที่เขามีเวลาพักไม่มากนักนะคะ การสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็จึงเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สร้างความสะดวกสบายและก็ความรวดเร็วให้กับพวกเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกให้ส่งผลกระทบต่อเวลางานนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมาะมากๆเลยกับช่วงที่มีไวรัสโคโรนาระบาดอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าแทบไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยทีเดียว ไม่ต้องออกไปให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสนะคะ การสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยจึงตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ ดังนั้นธุรกิจนี้นะคะ จึงเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอีกธุรกิจหนึ่งเลยทีเดียวค่ะธุรกิจที่น่าทำนะคะ ห้า ก็จะเป็นธุรกิจคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ คอร์สเรียนออนไลน์นะคะ เป็นธุรกิจที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่สร้างขึ้นเพื่อกลุ่มคนยุคใหม่ๆนะคะ นอกจากที่จะสร้างความสะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลาออกไปเรียนข้างนอกแล้วนะคะ คอร์สเรียนออนไลน์ก็ยังสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยค่ะและในส่วนของราคานะคะ ก็มักที่จะถูกกว่าการไปเรียนตามสถานที่ต่างๆนะคะ ในกลุ่มเรียนออนไลน์เนี่ยก็ยังสามารถที่จะถามตอบกับผู้สอนได้นะคะ หากใครนะคะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษก็สามารถที่จะเปิดคอร์สสอนออนไลน์ได้ไม่ยากนะคะนี่ก็เป็นเพียง ห้า กลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจที่จะทำหลังจากไวรัสโควิดระบาดนะคะ และไม่ว่าคุณจะเริ่มทำธุรกิจตัวไหนๆนะคะ ก็ขอแค่คุณมีความพร้อม มีความตั้งใจที่จะทำมันได้ออกมาดี และประสบความสำเร็จต่อไป ไม่เลือกงาน ไม่ยากจน เริ่มก่อนคิดก่อน แล้วก็ลงมือทำก่อน ถือว่าได้เปรียบนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณเลือกทำค่ะและในส่วนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโบรกเกอร์ดีๆได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี at eluforex เพราะ Eluforex จะช่วยเลือกโบรกเกอร์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามข่าวสารดีๆ สวัสดีค่ะ